สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เราจะเลี้ยงไก่พันธุ์แท้หรือว่าไก่พันธุ์ลูกผสมหรือไฮบริดนั่นเอง เราจะเลือกเลี้ยงพันธุ์ไหนกันดีครับ จริงๆนี่คือหลักการใหญ่ๆที่จะทำให้เราเลือกสัตว์เลี้ยงให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของเรามากที่สุดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เข้าใจระหว่างสายพันธุ์แท้กับลูกผสม หรือว่าไฮบริดนั่นเองครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร สำหรับผมแล้วระหว่างสายพันธุ์แท้กับสายพันธุ์ไฮบริดในเรื่องของสัตว์กับเมล็ดพันธุ์ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันครับ ซึ่งเราสามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ในการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์แท้กับเมล็ดพันธุ์ไฮบริดได้เลยครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะพูดถึงข้อดีและข้อเสียของสายพันธุ์แท้ก่อนนะครับ ข้อดีของสายพันธุ์แท้คือ หนึ่ง เราซื้อครั้งเดียวและสามารถขยายต่อพันธุ์เองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เราต้องการครับ ข้อที่สองก็คือสายพันธุ์แท้มีมูลค่ามากกว่าลูกผสมครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์แท้จึงแพงกว่าเมล็ดพันธุ์ลูกผสม และไก่หรือเป็ดสายพันธุ์แท้จึงมีราคาแพงมากกว่าลูกผสมครับ ข้อสามคือหากเรามีสายพันธุ์แท้ของเราหลายสายพันธุ์ เราก็สามารถจับสองสายพันธุ์ที่เด่นๆมาพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ของเราเองได้ครับ หรือว่าเราจะสร้างไฮบริดลูกผสมเองก็ได้ครับ นั่นคือข้อดีของสายพันธุ์แท้นะครับ โดยคร่าวๆ แล้วมาดูข้อเสียของสายพันธุ์แท้บ้างครับ ผมก็มองเห็นว่าข้อเสียมีอยู่แค่อย่างเดียวคือ ราคาแพงกว่าลูกผสมหรือไฮบริดนั่นเองครับ จริงๆแล้วถามว่าแพงกว่าไหม คือมันแพงกว่าตอนเริ่มต้นถ้าเราเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ไฮบริดนะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงกว่ามากมายอะไรครับ แล้วยิ่งเราเทียบกับการที่เราสามารถขยายพันธุ์ได้เองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งถือว่าคุ้มมากครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียของสายพันธุ์ไฮบริดนะครับ ค้นหารูปสายพันธุ์ไฮบริดรู้สึกว่าผมจะมีอยู่แค่รูปเดียว เพราะว่าผมเก็บพื้นที่ไว้สำหรับสายพันธุ์แท้เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ รูปนี้ก็ถ่ายมาได้หลายปีแล้วล่ะครับ คือผมจะไม่ใช้รูปและคลิปจากที่อื่นนะครับ เพราะว่าเป็นการเคารพเรื่องลิขสิทธิ์ หรือถ้าจะนำมาใช้ก็คงจะต้องชำระเงินนำมาใช้ครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยครับ เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศที่ฟาร์มของผมและ สายพันธุ์ต่างๆของผมครับ ระหว่างที่ผมอธิบายเกี่ยวกับสายพันธุ์ไฮบริดผมก็จะไม่ตัดรูปไปไหนนะครับ เพราะว่ามีอยู่แค่รูปเดียวจริงๆครับ สายพันธุ์ไฮบริดหรือลูกผสมก็คือการนำจุดเด่นหรือยีนเด่นของแต่ละสายมาผสมกันครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นสายพันธุ์ของผลไม้เอาเป็นฝรั่งแล้วกันครับ ฝรั่งสายพันธุ์ เอ มีความโดดเด่นในเรื่องของความหวานนะครับ ส่วนฝรั่งสายพันธุ์ บี มีความโดดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงทนโรคและลูกโต พอนำสองสายนี้มาผสมกันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้ฝรั่งที่มีรสชาติหวาน ลูกโต และแข็งแรงทนโรคครับ แน่นอนครับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็ดและสัตว์อื่นๆ ไว้เราค่อยมาเจาะลึกในคราวต่อๆไปถ้ามีโอกาสนะครับ ข้อดีของพันธุ์ไฮบริดนะครับ หนึ่ง ให้ไข่ดกใบใหญ่และเปลือกหนาครับ สอง เหมาะกับการทำเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรม เพื่อต้องการปริมาณจำนวนมากๆนะครับ ข้อสามเลยคือราคาถูกครับ ส่วนในเรื่องข้อเสียของสายพันธุ์ไฮบริดนะครับ คือข้อหนึ่ง ต้องซื้อทุกปี สอง ปี เนื่องจากพอไก่มีอายุมากขึ้นครับ ปริมาณไข่ก็จะลดลง ข้อสองครับ เราไม่สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ ถึงจะนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ก็ไม่สามารถกำหนดสีของไก่ ปริมาณของไข่ หรือปัจจัยอื่นๆได้อย่างแน่นอนครับ กว่าสายพันธุ์จะนิ่ง มันต้องใช้เวลาครับ อาจจะเป็น หก รุ่น เจ็ด รุ่นขึ้นไปครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะได้แนวคิดคร่าวๆในการตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าจะเลือกเลี้ยงสายพันธุ์แท้หรือว่าสายพันธุ์ไฮบริดครับ เพื่อนๆก็สามารถตัดสินใจได้ว่าสายพันธุ์แท้หรือว่าสายพันธุ์ไฮบริดสายไหนเหมาะสมกับเราครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเป็นเรื่องของ Trend Sustainable หรือ Self Sufficiency คือการพึ่งพาตัวเอง แล้วลดการพึ่งพาจากภายนอก เราสามารถต่อยอดเองได้ ผลิตเองได้ ใช้เองได้โดยไม่ต้องซื้อจากภายนอก อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สายพันธุ์แท้ ก็เพราะว่าการมีสายพันธุ์แท้นี่แหละครับ จึงทำให้นักพัฒนาสายพันธุ์หลายๆท่าน โดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับ เขามีการพัฒนาสายพันธุ์ จนทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากครับ อย่างเช่นหลายเป็นร้อยปีก่อนก็ยังจะมีพวกสายพันธุ์กากีแคมเบลอินเดียนรันเนอร์อื่นๆเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนมีพื้นที่น้อยนะครับ ไก่ไฮบริดหรือว่าสายพันธุ์ไฮบริดก็น่าจะเหมาะสมกับเราครับ เราอยากเลี้ยงในพื้นที่น้อยๆข้างบ้านหลังบ้านสัก สี่ห้า ตัวไว้ทานไข่เอง แน่นอนครับไก่ไฮบริดเราซื้อมาราคาไม่แพง เลี้ยงไปกินไข่ไป แล้วก็พอหมดอายุปีสองปีก็ซื้อใหม่มา เลี้ยงนะครับ แล้วเขาเรียกว่าอะไร ก็เราไม่มีพื้นที่ขยายพันธุ์ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อสายพันธุ์แท้มา หนึ่งซื้อสายพันธุ์ไฮบริดก็ได้ถูกกว่า ซึ่งสายพันธุ์ไฮบริด ต้องมาเลือกอีกทีนะครับว่าเรา ไฮบริดอะไรผสมอะไรครับ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างครับ ไก่ไฮบริดก็นิยมเลี้ยงในระบบปิดนะครับ ระบบ อี แวป ซึ่งเป็นการเลี้ยงเชิงพาณิชย์เชิงอุตสาหกรรมเพื่อให้ได้ปริมาณไข่ เยอะแล้วก็ไข่ใบใหญ่นะครับ ซึ่งแตกต่างจากการเลี้ยงแบบ อารมณ์ดีและเลี้ยงแบบอินทรีย์หรือออร์แกนิก คือเป็นคนละแนวกันนะครับ ซึ่งการเลี้ยงแบบปิดหรือเชิงอุตสาหกรรมแน่นอนครับว่า ไก่จะมีอายุไข่สั้นกว่านะครับ เพราะว่าแน่นอนว่า บางเจ้าก็เอาไปยืนในกรงตับแคบๆ ไก่ก็เครียด อายุก็สั้นลงนะครับ บ้างก็ใช้ยาปฏิชีวนะฮอร์โมนเร่งด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ไฮบริดหรือว่าไก่เป็ดไฮบริด ส่วนใหญ่แล้วทุนผูกขาดมักจะโฆษณาชวนเชื่อนะครับว่าพวกเมล็ดพันธุ์ไฮบริด หรือสัตว์ไม่สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ จริงๆแล้ว ถ้าเรารู้หลักการนะครับ เราสามารถทำได้ครับ เราสามารถปลดล็อก เมล็ดพันธุ์
เก็บไว้ใช้เองได้ครับ
เพราะเมล็ดพันธุ์ถูกส่งมารุ่นต่อรุ่นจากบรรพบุรุษของเรา ฉะนั้นก็ไม่ควรจะมีใครมาผูกขาดเมล็ดพันธุ์ของพวกเราได้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ